เปอร์ BRN มีจริง ล่าสังหารเก็บแต้มเพิ่ม สอยตชดดับคาฐาน เป็นไปเป็นไปตามที่นักยุทธศาสตร์ทางทหารคาดไว้ทุกประการว่าเจ้าหน้าที่รัฐไทยไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจตลอดจนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะต้องตกเป็นเหยื่อล่าสังหารของสไนเปอร์ BRN ชนิดที่เรียกว่าโดนสอยร่วงกันรายวันซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นทุกประการเพราะหลังจากร้อยโทภูวิวัฒน์คำสิงห์เหยื่อรายที่สามของพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ถูกยิงเสียชีวิตหน้าฐานปฏิบัติการบ้านสนามบินจังหวัดยะลาเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นเพียงห้าวันฝ่ายตรงข้ามก็สามารถดักยิงเป้าหมายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไทยได้สำเร็จเป็นรายที่สี่โดยคราวนี้เหยื่อเป็นเจ้าหน้าที่ตชดสิบตำรวจโทก่อพาบุญอ่อนผู้บังคับหมู่กองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสองประจำอยู่ที่ฐานปฏิบัติการเก้าสามสามสามตำบลกะลุวอจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่สิบหกมีนาคมแม้ฐานดังกล่าวจะมีการวางบังเกอร์และกระสอบทรายกันกระสุนตามยุทธวิธีป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธสงครามของฝ่ายตรงข้ามแต่บังเกอร์ก็ไม่อาจรับมือกับยุทธวิธีสไนเปอร์ที่ยึดถือตามมาตรฐานนักล่านั่นคือการเกาะติดซ่อนตัวในระยะหวังผลรอเวลาอย่างอดทนเงียบเชียบจนกว่าเป้าหมายจะปรากฏตัวจากนั้นเมื่อกากบาทในกล้องเล็งท่าเป้าหมายในตำแหน่งจุดตายมือสังหารจะลั่นไกปล่อยกระสุนพิฆาตออกไปเพียงนัดเดียวแล้วสงบนิ่งเฝ้าดูผลงานเพื่อความแน่ใจก่อนถอนตัวออกไปพร้อมกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นสิบตำรวจโทก่อพาบุญอ่อนอายุเพียงยี่สิบเจ็ดปีจึงถูกยิงเข้าหน้าอกอย่างแม่นยำได้รับบาดเจ็บสาหัสอาการเป็นตายเท่ากันและเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ยืนยันว่าสไนเปอร์ BRN นั้นมีอยู่จริงและขยายพื้นที่ปฏิบัติการได้เพิ่มขึ้นทั้งในจังหวัดยะลาและนราธิวาสซึ่งแน่นอนว่าอีกไม่กี่วันจะต้องมีเหยื่อรายใหม่ในพื้นที่ใหม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนคำถามซ้ำซากที่เกิดขึ้นจากครอบครัวของเหยื่อผู้สูญเสียจากการถูกซุ่มยิงของสไนเปอร์ BRN ก็คือเมื่อไรฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะกอรมนภาคที่สี่ส่วนหน้าจะปรับยุทธวิธีในการรับมือและตอบโต้สไนเปอร์ข้าศึกแทนที่จะคาดหวังว่าจะใช้การเจรจาสันติภาพเป็นแนวทางแก้ไขเพราะในความเป็นจริงสิ่งที่รัฐไทยต้องยอมรับก็คือในทุกการเจรจาบนความขัดแย้งทุกมุมทั่วโลกฝ่ายใดที่ได้เปรียบในสมรภูมิย่อมไม่ประสงค์ที่จะเจรจายุติความขัดแย้งเพราะมองเห็นชัยชนะอยู่แค่เอื้อมหรือหากต้องการเจรจาฝ่ายที่ได้เปรียบก็จะเป็นผู้กำหนดเกมหรือตั้งเงื่อนไขที่ฝ่ายตนเองได้รับประโยชน์มากที่สุดดังนั้นชัยชนะของสไนเปอร์ที่สามารถเก็บแต้มล่าเหยื่อได้ทุกสัปดาห์ย่อมทำให้ BRN เหนือกว่ารัฐไทยบนโต๊ะเจรจาและตราบใดที่รัฐไทยไม่สามารถสกัดกั้นปฏิบัติการของสไนเปอร์ได้สำเร็จก็อย่าหวังเลยว่าการเจรจาจะบรรลุผลและความสงบสุขนั้นจะกลับคืนมาสู่แผ่นดินด้ามขวานของไทยปัญหาสำคัญของฝ่ายรัฐไทยก็คือผู้มีอำนาจตัดสินใจในการกำหนดยุทธศาสตร์และยุทธวิธีให้ความสำคัญกับอันตรายและภัยคุกคามจากสไนเปอร์น้อยมากเพียงใดหรือจะต้องรอจนกว่าระดับผู้ว่าราชการจังหวัดหรือแม่ทัพโดนสไนเปอร์สอยร่วงขณะปรากฏตัวในงานพิธีเสียก่อนจึงจะเอาจริงเอาจังกับภัยคุกคามนี้ สำหรับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยพลแม่นปืนทั้งของศูนย์สงครามพิเศษกองทัพบกและหน่วยซีลของกองทัพเรือต่างกระหายที่จะลงพื้นที่เข้าประดาบเลือดเดือดกับสไนเปอร์ของ BRN ด้วยความมั่นใจในศักยภาพที่เหนือกว่าทั้งการฝึกปรือยุทธวิธีและอาวุธที่ใช้ขอเพียงผู้มีอำนาจตัวจริงสั่งการมาเมื่อไหร่สไนเปอร์ BRN ก็จะได้ประจักษ์ว่าจากผู้ล่าเหยื่อย่อมกลายเป็นผู้ถูกล่าได้เสมอ